สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำที่ 13 กรกฎาคม 2559 ค่ะ สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะคำแถลงของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เมื่อคืนที่ผ่านมาระบุว่า ผลกระทบของ BC ต่อเศรษฐกิจสหรัฐมีค่อนข้างน้อย และสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังจากอัตราการว่างงานสหรัฐต่ำกว่าระดับ 5% สำหรับประเด็นดังกล่าวอาจจะทำให้ตลาดกลับมากังวลการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด สอดคล้องกับที่ประธานเฟดสาขาแคนซัสแถลงในวันจันทร์ว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐต่ำเกินไป และควรที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังจากที่การจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐเดือนมิถุนายนออกมาแข็งแกร่ง คืนนี้ติดตามการเปิดเผยรายงานภาวะเศรษฐกิจของเฟด 12 เขต ที่จะทำให้ทราบถึงภาวะเศรษฐกิจสหรัฐในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา และจะทำให้ตลาดประเมินถึงแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคต อย่างไรก็ดีคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ หรืออาจจะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งในการประชุมเดือนธันวาคม ด้านกองทุน SPDR เมื่อวานขายทองคำออกมาสูงถึง 16.04 ตัน คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 1,326 ถึง 1,359 เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะมี 3 รายการ 1 เวลา 1 ทุ่มครึ่งมีดัชนีราคาสินค้านำเข้า 2 เวลา 3 ทุ่มครึ่ง มีสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ และ 3 เวลาตีหนึ่งเฟดเปิดเผยในรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจ และดุลงบประมาณของรัฐบาลกลางสหรัฐ และเราติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ